กำลังลอกบ่อ น้ำลด แดดร้อนโพด ลอกออกเพราะว่า ครับสวัสดีครับ เพราะว่า อันปี65น้ำมาท่วมมันมีดินมีหยังเข้าไปในบ่อ ในโลบเลยว่าสิ ขุด ลอก กับมือเลยครับนี่ต้องตีเผือกตีหยังกันไว้หา พวกเศษไม้หรือว่าเศษ หยังมากันไว้บ่ให้น้ำไหลลงหรือว่าตมไหลลงครับ แต่ปลามันก็ เอาไปกินแน่ละนี่ก็เลยมาเพียกมุมนี้อีก หาเศษไม้เศษหยังมาเลย ตมมันเหลวครับ ประมาณจะครึ่ง พี่แล้วหัวเข่าไปแล้ว เอากระแป้งเอาปองหยังเอากระคุ มาลอกใส่หม้องนี้มุมมันเถอะ ข้างลอกกับมือแล้วบ่ได้ใส่รถ เปลืองนะ ลอกใส่ผงคู่หม้องสิ ลอกเบิ่งฟังทั้งพี่บัดนี้ ฟังทั้งนี้ก็เอาฟังออกทั้งที่ฟังทั้งพุ่นก็เอาทั้งพุ่นบัดนี้ ผมจะเบิ่งตัวอย่างไพ่เบิ่ง นี่ครับวิธีการ ลอกกับมือแบบโบราณบอกเก่าสมัยเก่า บ่ต้องลงทุน จ้างเขา ทำด้วยตัวของเอง มือมันร้อนครับ แดดร้อนๆพุ่นละยามแดดร้อนก็ต้องพัก แดดมันแจ้ซุมื้อแดดเดี๋ยวมันจะเป็นโรคลมแดด นะครับ โรคหยังก่อเป็นซูซิกหยังก่อ พุ่นละแดดร้อน ถ่ายทำใกล้สิเที่ยงตอนนี้ นั่งพักเลยมาเลย ถ่ายทำคอนเทนต์ ให้เบิ่งนี่ เห็นบ่ครับเผือกไว้ เสีย เพื่อกันไว้บ่ให้ดินเหลวมันตุ่มยังมันไหลลงนะครับ มันมาอยู่หม้องนี้มุมนี่ กองขึ้นกองขึ้น เนี่ยขุดมุมทางนี้ขุดมุมทางนี้มาทางพี่ ฟังทางพุ่นก็ขุดไปทางพุ่น น้ำมันออกบ่อครับ แต่อันนี้มันตุ่มมาอัด ถึงหัวเข่าเห็นไหมตุ่มมันหลาย เขาต้องลอกออก น้ำมาท่วมก็มันสิมีตุ่ม นี่ครับเผื่อไว้จั่งซี้ล่ะ วิธีการเฮ็ด แบบนี้แหละ ปลาบ่ได้ปล่อยแต่ว่าก็มีพอได้อยู่ บ่อลึกบ่อเล็กหรอกแต่มันลึก โอ้แดดร้อนขนาด <coughs> สวัสดีครับ